สวัสดีค่ะ มาดามแอมพอกระเทินสิพาไปเที่ยวเชียงใหม่ ทริปนี้เกิดขึ้นเพราะการอยากกินข้าวซอย เกิดขึ้นเพราะความอยากกินข้าวซอยอีหลีพี่น้องก็เลยว่า
แต่ว่าด้วยความที่อยากจอยกับชีวิตก็เลย
เออไปเชียงใหม่ไปกินข้าวซอย
มากินไก่ลูกเพิ่น
แล้วก็ไปสร้างภาพกับประตูท่าแพ ที่เขาถ่าย
แซ่บบ่
กับนกพิราบ นะพี่น้องไม่ได้มันต้องมันต้องได้สิ creator อย่างแอมมันต้องได้ เขาไปตรงไหนเราต้องได้ไป ฉันก็ไป ฉบับเพื่อนไม่มีสามีไม่มา ถูกต้องแล้วแอมควรเที่ยวแบบนี้และไปคนเดียว เพราะหยัง มันบ่ต้องไปคิดว่าไผสิไลฟ์สไตล์เหมือนเราไหม อยู่กับเราได้ไหม เพราะการเที่ยวคนเดียว เวลาที่เราอยากกินอะไร เราก็กินโดยที่ไม่ต้องไปรอเพื่อนว่าเพื่อนยังไม่หิว เพื่อนยังไม่อยากไป สำหรับข้อยการเที่ยวคือการได้กินได้ชิมอาหาร local food คืออาหารพื้นบ้านพื้นเมือง กินหมดไม่หมดไม่เป็นไร ขอให้ได้ชิม ผ่านร้านไหนส่งกลิ่นหอมเมนูน่ากิน เอ็มก็จอดจ้ะพี่น้อง ก็เลยว่าการเที่ยวคนเดียวของแอมอะ ถูกต้องแล้ว เราไม่ต้องไปคิดว่าคนนี้จะอยากไปไหม ถึงเวลาเขาจะไปหรือยัง เราไม่ต้องรอกันค่ะ อยากไปอยากออกใส่รองเกิบย่างตำตับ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 พ้อสิ่ง อ่าหลากหลาย เมื่อยก็หลบมาพักผ่อน relax ตามอัธยาศัยอยู่โรงแรม คิด ความสุข relax สบายสบายบ่ต้องไป นึกว่าเขาสิ joy กับเราบ่ เราสิ joy กับเขาบ่ ไม่ต้องไปสนใจ คือเที่ยวแบบแอมอะ แอมเน้นเรื่องกิน คือกินแล้วก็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 ชิมแล้วก็ชิมแล้วก็ชิมแล้วก็ชิม นี่คือสันดานและการเที่ยวของแอม เพราะฉะนั้น การเที่ยวคนเดียวมันก็อาจจะแพงนิดนึง เพราะว่าเราต้องจ่ายเองคนเดียว ไม่มีตัวแชร์ ไม่มีตัวหาร อ่า มันก็ต้องมีเงินอันดับแรกนะพี่น้อง แต่แอมบอกเลยว่าการเที่ยวคนเดียว ไม่ได้น่ากลัวและก็ไม่ได้อ่า ยุ่งยากมากเรื่องขอแค่เรารู้ว่าเราอ่ะอยากทำอะไร อยากไปไหน อยากใช้ชีวิตยังไง มีเงินพอที่จะใช้ชีวิตในแบบนั้น เราก็ทำแบบนั้นไปเลยจ้ะ มันอาจจะไม่มากหรือมันอาจจะไม่น้อยแล้วแต่คนมองแต่สำหรับแอม การไปเที่ยวคนเดียวมันก็สิ้นเปลืองบ้าง เพราะทุกอย่างเราต้องจ่าย เองทั้งหมดไม่มีหารไม่มีแชร์ ไม่ว่าจะกินกับข้าวสามอย่างสี่อย่างห้าอย่างหกอย่าง คุณก็ต้องจ่ายคนเดียวจ่ายเอง เพราะฉะนั้นการไปเที่ยวคนเดียว สิ่งอันดับแรกต้องมีคือเงิน เงินแล้วก็ต้องมีความกล้าจ้ะพี่น้อง ความกล้าที่จะนั่งกินคนเดียวไปไหนคนเดียว plan ที่จะไปนู่นมานี่คนเดียว แต่บอกเลยว่าการเที่ยวคนเดียวมันสนุกมาก มัน joy มันม่วน joy เห็นชีวิตแอม เอามาเปิดเผยเทิงโลกออนไลน์ เทิงอิหยังสิเบิดเปลือก มุมหนึ่งของแอม แอมก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง บทแอมบ่อยากคุยกับไผแอมก็คือเงียบ นอนไถฟีด นอนไถโทรศัพท์ คิดอยากไปกินก็ไปบ่ได้ต้องรอไผ คิดอยากย่างก็ปุ๊บปั๊บสิแดด สิเช้าสิแลง สิดึก ก็ไป อยากกินหยังก็ต้องได้กินเดี๋ยวนั้น และในบัดนาว คือถ้าไปกับเพื่อนอ่ะ เราก็ต้องเพื่อนอยากไปหรือยัง เพื่อนหิวไหม เอ่อ คนนี้จะเอาอย่างนั้น คนนั้นจะเอาอย่างนี้ คนนี้อยากกินนั่นนี่ คนนี้อยากกินนั่นนั่น ส่วนแอมไปผู้เดียว มึงอยากกินอะไรล่ะ ก็ไป ก็เอาเงินในกระเป๋าจ่าย และการเที่ยวของแอมอ่ะชอบเปลี่ยนโรงแรม ซึ่งสามีก็ไม่ชอบ สามีไปเที่ยวที่ไหน ถ้าสามสี่วัน ห้าวัน หกวัน เจ็ดวัน ก็โรงแรมเดิมๆอยู่ แม่มันส่ำนั่นล่ะ แต่ข่อยนี่มักเปลี่ยนพี่น้อง อยากฮู้ อยากลองว่าโรงแรมแต่ละโรงแรมบริการอาหารเช้าเตียงเป็นยังไง มันก็เลยเป็นที่มาของการไล่ล่าหาโรงแรม สรุปแล้วทริปเชียงใหม่ แอมไปไล่ล่าหาโรงแรมตามรีวิวคือ สิบสอง โรงแรม ไม่มี เพราะมันคืนวันเสาร์ เต็มหมดทุกโรงแรม ศุกร์เสาร์อาทิตย์เชียงใหม่จะพีคมาก มันก็เลยว่าฉันไม่ได้จองโรงแรมไปสรุป ฉันก็ต้องไปหาโรงแรมที่เลือกไม่ได้ อืม คือมันเลือกได้แหละ แต่เราไม่รู้แหล่งมากเท่าไหร่ เพื่อนแนะนำอันไหนเราก็ไปอันนั้น สรุปก็อันข้ออย่างข้อเสียข้อดีมันก็แตกต่างกันไป แต่ละโรงแรม บางโรงแรมเตียงไม่นุ่มแต่มีอาหารเช้า บางโรงแรมนุ่มนิดนึง อาหารเช้าไม่มีก็หยวนๆกันไป แต่ก็รีวิวตามจริงนะพี่น้องเนาะ รีวิวแบบว่าฉันไปประสบพบเจอมายังไง ฉันก็อย่างนั้น ส่วนใหญ่แอมบ่ได้ว่าฉันต้องไปเช็คอินในจุดที่เขาจะต้องไป แต่ฉันอยากไปตรงไหน ฉันก็แค่ไปตรงนั้น บ่ได้ตามว่ารีวิวตรงนี้ไปเชียงใหม่ต้องจัด ยี่สิบสี่ ที่กินตรงนั้นตรงตรงนี้ สรุปแล้วเดินเห็นอะไร ก็จัดแม่งตรงนั้นเลยจ้ะ บ่ต้องไปตามรีวิวมาก บ่ว่าสิเป็นโรงแรมหรืออาหาร โรงแรมก็คือคนเรานอนไม่เหมือนกัน บางคนนอนแบบนุ่ม บางคนนอนแบบแข็ง บางคนลิ้นอาหารเป็นแบบนั้นแบบนี้ไม่ต้องตามรีวิวพี่น้อง ตามใจเจ้าของโลด จั่งสิบ่ได้เสียความรู้สึก จั่งแอมตามรีวิวเขาบอกว่า สิบใบแดง สิบสองใบแดง สองใบเทามีทอนสรุปแอมไปบ่มีราคานั้นพอเม็ด มีแต่พันแปดอัพถึงสองพันห้า อ่า ก็เลยว่า เออ ต่อไปนี้ฉันจะไม่เชื่อรีวิวมาก ถ้าฉันจะไปเที่ยว ฉันก็จะดูบ้างเพื่อเป็น guideline อะไรอย่างเงี้ย เนาะพี่น้อง ก็เลยว่า เออ การเที่ยวคนเดียวของแอมมันสเปะสปา บ่มีแบบแผน บ่มีการวางแผนอิหยัง วางแผนในหนึ่งวินาทีต่อมา หรือหนึ่งนาทีต่อมา แต่ส่วนใหญ่แผนกินแผนเที่ยวของแอมส่วนใหญ่จะเน้นเที่ยว เน้นเดินรอบๆโรงแรมไม่ได้ไปไหน คือแบบเป็นคนไม่ได้อยากจะ อ่า ไปเช็คอินตามจุดไฮไลท์ต่างๆหรอกพี่น้อง แค่มีความสุขกับการได้กินก็จบข่าวเล่าเรื่องแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
และก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่มาเจอแอมนะคะ ไม่ใช่แต่ทริปเชียงใหม่นะคะ ทุกที่เลยค่ะ ทุกที่ที่มาเจอแอมเด้อ